หลักสูตรคหกรรมศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ สังกัดคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ดำเนินการเปิดการเรียนการสอนมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2553 จนถึงปัจจุบัน โดยเปิดจัดการเรียนการสอนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ใช้ระยะเวลาศึกษาตลอดหลักสูตร 2 ปีการศึกษา แต่ไม่เกิน 5 ปีการศึกษา ซึ่งนักศึกษาจะต้องทำการศึกษารายวิชาในหลักสูตรจำนวนรวมทั้งสิ้น 36 หน่วยกิต ประกอบด้วย หมวดวิชาบังคับ 12 หน่วยกิต หมวดวิชาเลือก 12 หน่วยกิต และหมวดวิชาวิทยานิพนธ์ 12 หน่วยกิต ซึ่งในปีการศึกษาแรก นักศึกษาจะต้องเรียน coursework เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ต่อยอดในการศึกษาวิทยานิพนธ์ของตนเอง เมื่อเข้าสู่ปีที่ 2 นักศึกษาจะได้ดำเนินการจัดทำวิทยานิพนธ์ตามกลุ่มวิชาที่นักศึกษาเลือกเรียน เพื่อใช้ในการสำเร็จการศึกษา ทั้งนี้ การจัดการเรียนการสอนของหลักสูตรคหกรรมศาสตรมหาบัณฑิต ได้แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มวิชาเรียน ประกอบด้วย กลุ่มวิชาอาหารและโภชนาการ กลุ่มวิชาสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม และกลุ่มวิชางานประดิษฐ์ เพื่อให้นักศึกษาได้เลือกเรียนตามกลุ่มวิชาที่ตนเองมีความถนัดและสนใจ นอกจากนี้ หลักสูตรยังได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักศึกษานอกเหนือจากการเรียนรู้ในชั้นเรียนเป็นประจำทุกปี เช่น กิจกรรมการบรรยาย การใช้โปรแกรมการจัดการบรรณานุกรม และโปรแกรมตรวจสอบการคัดลอกข้อมูล เพื่อให้นักศึกษามีความพร้อมในการจัดทำวิทยานิพนธ์ และเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโท กิจกรรมการอบรมด้านการเขียนบทความวิจัย หรือการเขียนรายงานการวิจัยในระดับบัณฑิตศึกษา และกิจกรรมส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม เป็นต้น นอกจากนี้หลักสูตรยังได้จัดให้มีสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ของนักศึกษา อาทิเช่น ห้องพักนักศึกษา เพื่อให้นักศึกษาใช้พักระหว่างเปลี่ยนคาบเรียน การประชุมย่อยในชั้นเรียน หรือใช้ในการค้นคว้าศึกษาวิจัย รวมไปถึงการจัดให้มีครุภัณฑ์ประกอบการศึกษา เพื่อเป็นการสนับสนุนการศึกษาวิทยานิพนธ์ของนักศึกษา ให้มีความสะดวกและรวดเร็วในการศึกษาวิจัย นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรคหกรรมศาสตรมหาบัณฑิตไปมากกว่าร้อยละ 90 ได้มีงานทำในทันที เนื่องจากหลักสูตรทางด้านคหกรรมศาสตร์ยังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน และมีลักษณะเป็นวิชาชีพเฉพาะทาง ซึ่งไม่สามารถนำหุ่นยนต์ หรือเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาทดแทนได้